มาอีกคนละ มาอีกตัวละ อ้าว อ้าว
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเบิ่งความวุ่นวายของไอ้น้องสายป่านเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง น้องสายป่านแล้วก็หมู่เพิ่นเนาะค่ะนี่นะแล่นเล่นกันอยู่นี่นะ มื้อนี้นะจักว่าผู้ใดให้กินยาผิดประเภทหรือเปล่า จ้องสิไปเล่นแต่สวนหอมแดงเนาะค่ะเนาะ แล่นออกแล่นเข้าอยู่นี่ละวนอยู่นี่ละ พาหมู่มาเต็มเลยสำหรับสายป่านเนาะนี่นะนี่นะเบิ่งเบิ่ง พาหมู่พาพวกมาเต็มสวนเลย ไอ้ คนจ้องถ้าไล่ออกก็ถ้าไล่ออกเนาะค่ะเนาะ วุ่นวายไปหมดเลย
<laughs> โอ้ย ไปเล่นสวนแล้วเว้ย
ไล่กันอยู่นี่แหละเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> อืม
มื้อนี้นะสายป่านกับหมู่นี่วุ่นวายอีหลีเนาะค่ะเนาะจ้องสิไปเล่นแต่สวนหอมแดงเนาะ ทีนี้อ้ายเพิ่นก็ไล่ออกเนาะค่ะนี่นะไล่ออก
อืม
พอแต่ไล่ออกไปจากสวนหอมได้นี่สายป่านน่ะบ่มีหยังเนาะค่ะเนาะ ก็ยังเด็กน้อยอยู่เนาะค่ะเนาะ ยังเป็นเด็กอยู่เนาะ พอแต่ออกจากสวนหอมได้นี่ก็ บ่ไปไสเนาะค่ะ แล่นไปหาแม่เนาะ สิ่งเดียวที่สายป่าน สิเฮ็ดได้ตอนนี้ก็คือแล่นเล่นกับกินนมเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง
อืม
นี่นะ
อืม
พอแต่ออกจากสวนหอมแล้วนี่ก็
อืม
มากินนมแล้วนี่นะ
โอ้ย มาถึงก็มากินนมเลยเว้ย ฮะ เออ มาถึงก็มากินนมเลย เฮ้ย
สายป่านกินนมอยู่เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องหมู่พวกก็มาถ่าเต็มอยู่เนาะนี่นะ ถ้าสายป่านกินนมเนาะค่ะ
ดูสิ กินนม กินนมเยาะเย้ยเพื่อนเลย ฮะ เฮ้ย มาถึงก็กินนมเลยเว้ย ใส่หางเด็กๆ ใส่หางเด็กๆ กินนมน่ะ ว้าย ว้าย อืม อืม เล่นเหนื่อย เล่นเหนื่อยแล้วก็หิว นี่ เล่นเหนื่อยแล้วก็หิวเนาะหืม อืม อืม หิว อืม
สำหรับมื้อนี้ก็เก็บคลิปความน่ารักน่ารักของน้องสายป่านมาฝากเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง
อืม
นางบ่มีหยังเนาะค่ะ ตอนนี้นางมีแต่เล่นกับกินเนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับทุกการติดตามเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆสำหรับทุกกำลังใจเนาะค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ